สวัสดีครับหมอยาบ้านบ้านนะครับ วันนี้ อยู่ที่บ้านหมอยานะครับ วันนี้แนะนำไม่รู้จักกับ นี่คือต้นอะไรครับ นี่คือต้นไผ่กิมจูไผ่กิมชู ไผ่กิมจู มีหน่อเยอะนะครับ นี่หน่อเยอะมาก หน่อบัลเริ่มเลยครับนี่ หน่อเยอะ นี่นะครับ นี่หน่อเยอะมาก นี่ก็หน่อเยอะ นี่ก็หน่อ ไผ่กิมชูนี่ครับ กินสดได้เลยนะครับต้ม บางบางชนิดต้องต้มน้ำหลายๆน้ำ อืมเยอะนะครับ หน่อ หน่อมันเริ่ม หน่อเยอะ นี่นะครับ นี่หน่อนี่ดูอืม นี่ฮะ มันจะเล็กๆแหละครับ หน่อใหญ่ นี่ หน่อ สรรพคุณชั้นยอดนะครับ หน่อไม้นะครับหน่อไม้ สรรพคุณชั้นยอด ป้องกันมะเร็งลำไส้นะครับ สำหรับคนที่ มีอาการท้องผูกบ่อยนะครับท้องผูกบ่อย คนท้องผูกนี่ครับต้องระวัง สิ่งนี้นะครับหน่อไม้หน่อไม้นะครับหน่อไม้สด สามารถ ช่วยได้นะครับ คนที่มีอาการท้องผูกนะครับ รับประทานหน่อไม้ อาการท้องผูกของท่าน จะทุเลาเบาบางไปในที่สุดนะครับ และที่สำคัญที่สุด ป้องกันมะเร็งลำไส้นะครับ ท้องผูกกินยา กินยาถ่าย เป็นเวลายาวนานนี่ก็ต้องระวังนะครับฉะนั้น มีทางเลือกของสมุนไพรนะครับที่สามารถ ป้องกันได้ก็คือหน่อไม้นะครับ ข้อมูลดีๆนะครับติดตามได้ทางช่องหมอยาบ้านๆนำเนื้อหาสาระที่เป็นประโยชน์มาฝาก ให้ท่านผู้ชมได้รับชมขอบคุณนะครับ